เข้ามาใกล้ๆดังๆชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อนางทิติรัตน์ ภูลจรัสทรัพย์
ที่จริงแล้วมีปัญหาอะไรบ้าง
ทุกข์แล้วก็แทเอ่อ
ทุกข์กับเรื่องอะไรบ้าง
ทุกข์และเรื่อง
เรื่อง การงานการเงินโอเคเปล่า
มีการการงานการเงินค่ะ
ไม่ดีเลยเหรอ
ไม่ดีค่ะ
การงานการเงินไม่ดีเลยอันที่หนึ่งอันที่สองสุขภาพเป็นยังไง
ก็ปวด เอ่อเอวปวดหลังอะค่ะ
มีโรคก็เปล่า
โอ้ มีไอ้
มีโรค
นิ้วในถุงน้ำดีค่ะ
อ้าวมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากมายณเวลานี้ยังตามรักษาอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
ไม่ดีขึ้น หรือกลางๆกลางๆอ่าครอบครัวโอเคเปล่า
กลางๆค่ะ ไม่โอเคค่ะ
ครอบครัวก็ไม่โอเคสรุปแล้วชีวิตนี้ไม่มีความสุขเลยไม่สมหวังทั้งการงาน
ไม่มีค่ะไม่ ค่ะ
ครอบครัวการเงินและก็สุขภาพเกิดจากอะไร ไปทำอะไรมาบ้างรายงานมา
คือ ตัวของลูกคือเคยแท้งลูกค่ะ
ตัวเองเนี่ย
ค่ะ หลุด
ตั้งใจไปทำแท้งกี่คน
แท้งคนแล้วก็หลุดคน
ตั้งใจไปเลยไปคลินิกเลยหนึ่งคน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ตั้งใจกี่คน
คนค่ะ
อีกคนหรือสองคน
คน
ก็รวมแล้วทั้งตั้งใจไม่ตั้งใจเป็นสองคน
นะคะ
แล้วมีไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านเขาไหม
ให้ลูกสาวทำแท้งไม่มีพ่อ
ลูกสาว อ่าไม่มีพ่อก็เลยต้องไปในฐานะยายก็ต้องไปจัดการให้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็รวมแล้วเป็นสามดวงวิญญาณมีกุมารอีก
ค่ะ
หนึ่งองค์ท่านเทวดาอยู่ครบไหมเด็กสามกุมารหนึ่ง
เด็กสามคนหรือท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
ไม่ใช่เลยสินะ เห็นเป็นสี่นี่แหละครับ
อ๋อค่ะ
ก็มีกุมารอีกหนึ่งไง
ไม่ใช่หนากุมารยังไม่ใช่
อ๋อ
ยัง
นั่น
อ๋อลูก
ไม่รวมกุมารเหรอก็มีสี่
เอ๋ย
ลูก
แล้วเหรอ
ลูกอีกคนหนึ่งอะค่ะ
แสดงว่าเธอมีของเรื่องวิญญาณที่เกี่ยวข้องกันเนี่ยสี่ดวง
ค่ะ
อ่าสี่ดวงวิญญาณแล้วก็กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย และเห็นเช่นนั้นเลยแหละนะ เห็นเป็นเช่นนั้นนั่นแหละครับ
อ้าวพร้อมจะให้เขาไปเกิดหรือเปล่า
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมจะให้ไปเกิดเลยจะทำอย่างไรได้บ้าง
ทำเช่นไรใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลกันแหละหนอ ภาวนาให้เด็กนั่นแหละครับ ส่งบุญให้เด็กหนาเปลี่ยนภพภูมิกันนั่นเอ๋ย
เธอพร้อมการปฏิบัติเลยใช่ไหมพร้อมวันไหน
ไม่ ยังไม่พร้อมกลับบ้านก่อนค่ะ
กลับบ้านอีกกี่วันกี่เดือนถึงจะกลับมา
ก็ กลางเดือนสิงหาค่ะ
กลางสิงหาเดือนหน้า อ้าวท่านเทวดาเดือนหน้าสิงหาตอนกลางเดือนจะมาจัดการให้ต้องใช้เวลากี่วัน
เด็กสี่คนใช่ไหมท่าน
เด็กสี่คน
คูณสิบห้านั่นแหละหนา
หกสิบ
ได้แค่ไหนกันล่ะครับ
หกสิบวันบวกกุมารกี่วัน
กุมารอีกหนึ่งใช่ไหมท่านเอ๋ย
ใช่แล้ว
อีกสิบวันเลยนั่นแหละครับ
เธอต้องใช้ชีวิตเป็นนักบวชเจ็ดสิบวัน
ค่ะ
ตามนี้นะ
ค่ะ
ท่านเทวดาเด็กต้องการอะไรบ้างหญิงชาย ชื่ออะไร
ชายและหญิงกันเล่าแล
พอรู้ไหมลูกตัวเอง
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เลยไม่รู้
ครับหลวงตา
มี
ไม่รู้เดี๋ยวก็มาบอกเองก็ได้นะหลวงตา
เออเออลูกแท้ใช่ไหม
ใช่ครับ
กี่คนกี่ชื่ออะไรบ้างกี่กี่หญิงกี่ชาย
มีผู้ชายสามหลวงตาผู้หญิงสองครับ
สามชาย
ครับ
สองหญิง
รวมกุมารแล้วนะหลวงตา
รวมกุมารอ้าวบอกชื่อมาเลย
ครับ บอกได้ง่ายๆกันหนึ่งสองสามสี่ห้าก็ได้ครับผม
กรวดน้ำให้ลูกหนึ่งลูกสองลูกสามลูกสี่ลูกห้าเข้าใจเปล่า
เข้าใจครับ
กรวดให้ถูกต้องเขาจะได้บุญจะได้ไปเกิด
ได้ครับ
อ้าวกินอะไรบอกมาห้าคน
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
กินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวผัดกินมาม่ากินสุกี้กินบาร์บีคิวกินสปาเกตตี้กินเบอร์เกอร์กินไก่ เค เอฟ ซี กินซีฟู้ด
พอแล้วพอแล้วอีแย่ไม่มีปัญญา
กินแบบ
มันตายซะก่อน
ไม่ตายหรอกพวกหนูก็ตายแล้ว
ตายแล้วก็แล้วกันไปแต่อันนี้มันไม่มีมีเปล่า
มี
มีค่ะ
อืม
อ้าวเท่านี้แหละ เยอะแล้ว
ได้เท่าไหร่อะครับท่องมาทั้งคืนแล้วเนี่ย
โอ้ย อ้าวบาร์บีคิว เค เอฟ ซี ก๋วยเตี๋ยวข้าวผัดมาม่าอะไรวะสุกี้
ครับ
พอแล้วกินอะไรมากเออดีละ
พอแล้วเหรอ
อ่าน้ำหนมทั่วไปเสื้อผ้าใส่ไหม
แต่ครับ
ใส่อะไร
ใส่ชุดเด็กผู้ชายกับชุดเด็กผู้หญิงก็ได้ครับ
ชุดเด็กชายห้าขวบหญิงห้าขวบ
ครับ
ห้าถึงเจ็ดเข้าใจเปล่า อ่าปล่อยสัตว์
ไปชายแล้วหลวงตา
ใช่แล้ว
อืมปล่อยหอยขมสามโลก็ได้ครับ
ขมสามโล
กบสามตัว
กบสามตัวโอเค
ยังหลวงตาปลาไหลสามตัวหน่อย
อะไรอีกสามตัวแล้วกัน
ครับเนี่ยแม่หนูท่อนจากปล่อยสัตว์มาเป็นอาหารนะหลวงตา
ลดลดลด
ทอนทอนทอนอ่ะ
ลดค่าสัตว์มาเป็นค่าอาหาร
ใช่
เดี๋ยวตายซะก่อนอ้าว
ใช่ ตาย
สังฆทานลดหรือเปล่า
สังฆทานไม่ลดครับ
สังฆทานไม่ลด
มันต้องหิ้วไปด้วยอ่ะหลวงตา
อ๋อของใครของมัน
ใช่ลดไม่ได้ใช่นี่ลดไม่ได้นะแม่ทอนไม่ได้อันนี้ทอนไม่ได้
ห้าชุด
แต่ว่าชาตทอนได้
พอไหวเปล่า
ไหม
ไหวเรียบร้อย
แม่ตอบดัง
จัดการให้เขาไปจะได้แยกย้ายกันไปเกิด
ๆครับ
พร้อมเลยอ่าเดือนหน้ากลางเดือนเริ่มงาน
ครับ
ไปได้
ครับไม่ใช่พรุ่งนี้อ่ะหลวงตา
ไม่ใช่ค่ะกลางเดือน
กลางเดือนสิงหา
อ๋อกว่าจะ
ไปเตรียมหาเงินก่อน
กว่าจะได้กินอ่ะ
เออได้ก็ดีแล้วอย่าคิดอะไรมากเลย
ได้ก็ดีแล้วยังไม่ได้เลยหลวงตา
ดีกว่าไม่ได้เลยดีกว่าไปนอน
ทำไมของเขาได้พรุ่ง นี้
อ่าเขาไปหาเงินง่ายเขาไปเตรียมการก่อน
ต้องไปเตรียมการก่อนจ้ะ
ต้องเห็นใจกันหน่อยนึงชีวิตเงินทองติดขัด อย่าเศร้า มีเมตตา มีน้ำใจนักกีฬา เข้าใจเปล่า
ยังไม่ได้ไปสมัครเป็นกีฬาเลย
นี่ไงลองเริ่มก่อนไงไม่เป็นไรครับพวกผมอดได้อดมานานแล้ว
โอ้หลวง
เออแล้วมันจะได้บุญด้วย วิญญาณมีน้ำใจวิญญาณจะกลายเป็นวิญญาณที่มีคุณภาพ ไม่ใช่วิญญาณเห็นแก่ตัววิญญาณเห็นแก่ตัวเป็นเปรตเป็นผี
เหรอ
วิญญาณเห็นใจเป็นวิญญาณ
อ้าวจะเรียกมานี่ไม่ได้เรียกมาเอาเหรอหลวงตา
เรียกมาเอาแต่รอหน่อย เขาก็ต้องไปพูดง่ายเขาก็ต้องไปวางแผนดิว่าโอเคหาเงินได้ที่ไหนว่าหาได้เมื่อไหร่วะ
หายากหาเงินยาก
จัดเตรียม เอาไปจัดการก่อนถ้าเขาพร้อมเขาก็ทำแล้ว ดีกว่าไม่มาสารภาพเลยรอไป ให้รู้เรื่องรู้ราว นี่เขายังจริงใจถึงยังไม่พร้อม เรื่องเงินทองแต่ก็มารับข้อมูลก่อน อย่าเศร้า
เนาะ
เดี๋ยวจะได้ดีตั้งใจปฏิบัติแล้วกัน ตามนี้
สามีใจว่าจะได้กินแล้ว
ได้ง่ายช้าหน่อย บายบายไปได้อย่าเศร้า
โอ้
เบิกบาน
อดต่อไปพวกเรา
ช้าหน่อยเดี๋ยวได้ของดี เข้าใจเปล่าเดี๋ยวเขาอาจจะไปกลับไปมีโชคมีลาภมีอะไร
ครับ
ดีชีวิตดีขึ้นมาจัดการให้
ครับ
ก็ก็หลวงพ่อแม่อยู่ข้างนอกก็ไปใส่บาตรด้วยก็ดี
สาธุ
ใส่ก็ใส่ไปก็พวกนี้กันหนึ่งถึงห้ามันก็กินอยู่แล้วล่ะเข้าใจเปล่าแล้วไปรวบรวมเรียกความพร้อมมามาแล้วจะไป
ค่ะ
ก่อแก่ที่อื่นตั้งใจบวชให้เขาไปเกิด
ค่ะ
เข้าใจไหม
ค่ะ
ดีแล้วไปได้นี่ยังพูดง่ายรู้เรื่อง ไม่เถียง
ครับ
แต่ไม่พร้อม
ครับ
<laughs> ตามนี้
ครับหลวงตา
อย่าเศร้า
ครับ
ไปได้
ครับ
บ๊ายบาย รายต่อไป
ไม่เป็นไรนะหลวงตาเดี๋ยวขอเขากินก็ได้นะ
ใช่เราอยู่มานานแล้วเราต้องอดได้กั้นได้
เนาะนั่งรอขอกินตรงนี้เหรอหลวงตา
ได้อธิษฐานเอา
เหรอ
เออเขาไม่หวงหรอก จะได้คุ้นเคยกันตามนี้
เนาะ ครับแล้วหนูก็นั่งรอขอตรงนี้แหละเนาะหลวงตาเนาะ
บ๊ายบาย เออพอพี่ๆมีอะไรแบ่งๆกันหน่อยตามนี้
ครับ
บ๊ายบาย
งั้นรอขอตรงนี้แหละนะหลวงตานะ
เออขอไปขอได้ที่นี่เขาใจบุญวิญญาณเขาใจบุญ
ขอกินเอาเลยครับ
เขาเหลือเฟือ
แต่นั่งขอกินก่อนนะหลวงตานะ
เขากินอิ่มเหลือเฟือเข้าใจเปล่า
ครับ
ไปได้
ครับหลวงตาตาหลวงตาก่อนนะคะ
บ๊ายบาย จ้าอ้าวรายต่อไปชื่อ
มาลากลานแหยมเจ้าค่ะ
ไม่มีนี่หว่าในรายการมีเหรอ รายที่สามเหรอ อ้าวว่ามาปัญหาชีวิตคืออะไรจ้า
ปัญหาชีวิตเมื่อเช้าหกล้มเจ้าค่ะ
พระเจ้าหกล้ม เดินยังไงถึงหกล้ม
ลื่นน้ำแฟบค่ะ
อ่าแล้วไปโทษใครอ่ะโทษตัวเองขาดสติ อ้าวแล้วไม่เป็นไรมากใช่ไหม
เจ้า
นิดหน่อยนิดหน่อยใครมาทวงก็ไม่รู้ อ้าว
อย่าลืมนะคะ
ตั้งใจจะมาถามถึงใคร
อ่า พ่อเอี่ยมเรือนขาวเจ้าค่ะ
คุณพ่อเอี่ยม และมีเกี่ยวกับคุณแม่ด้วยเหรอ หรือคุณพ่อคนเดียว
คน แม่ทำไปแล้วเจ้าค่ะ
คุณแม่ทำไปแล้วถามถึงพ่อเอี่ยม
เจ้าค่ะ
เดือนขาวตายไปกี่ปีแล้ว
ห้าสิบสอง ปีได้
ตายไปห้าสิบสองปีแล้วท่านเทวดานายเอี่ยมเดือนขาว บัดนี้อยู่อย่างมีความสุขหรือมีความทุกข์
ชื่อเอี่ยมใช่ไหมท่าน
นายเอี่ยม
ตายตอนอายุเท่าไหร่หนา
อ่า
หกสิบเจ็ดเหรอที่เขียนไว้
ประมาณเอาเจ้าค่ะ เพราะว่าไปตายที่อื่น
ประมาณว่าหกสิบเจ็ด
ลูกยังเล็กเลยไม่ค่อย
ตายไปกี่ปีแล้วครับ
ห้าสิบสองปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
เธอรู้เปล่า
ไม่ทราบเหมือนกันเจ้าค่ะ
เธอยังไม่
เขา เขาไปตายที่หมู่บ้านเขาไกล ลูกก็ยังเล็กไม่รู้เลย
เขาไปตายที่จังหวัดอะไร
สุรินทร์นั่นแหละค่ะ
เขาไปตายที่สุรินทร์เหรอ
จ้ะ
อ๋อท่านเทวดาไม่ทราบสาเหตุเลยลูกยังเด็กน้อยยังเล็กน้อยไม่รู้ภาษา
ชื่อนายเอี่ยมใช่ไหมท่าน
นายเอี่ยมเดือนขาว
ขอเวลาหน่อยท่านเอ๋ย ทำบุญบ้างไหมเลยเล่าหนา
นายเอี่ยม
ไม่ไม่มีเลยมั้งเจ้าค่ะ
ไม่ค่อยทำ
เจ้าค่ะ ช่วยเหลือแต่คนแบบว่ารักษาคนป่วย
นายเอี่ยมเป็นหมอเหรอ
หมอ หมอรากไม้ หมอสมุนไพรเจ้าค่ะ
หมอสมุนไพร
เห็นเป็นเช่นนี้แล้วท่านเอ๋ยนายเอี่ยมเลยนั่นแหละหนาได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วสิคราตอนนี้หนาเป็นหนุ่มสิบเจ็ดปีแล้วเอ๋ย
นายเอี่ยมตอนนี้อายุสิบเจ็ดปีแล้วไม่น่าเป็นห่วงหรือเปล่า
ท่านเอ๋ยอันมนุษย์และท่านหนาถึงเกิดแล้วก็น่าห่วงทั้งนั้นแหละครามีเวรกรรมติดตัวหนาทั้งนั้นแหละท่านเอ๋ย
อ้าวในฐานะเป็นลูกอยากจะทดแทนบุญคุณให้พ่อหรือเปล่า
ทดแทนเจ้าค่ะ
อยากทดแทนถึงจะไปเกิดแล้วก็จะขอทดแทนบุญคุณจะทำอย่างไรได้บ้าง
จะทดแทนบุญคุณใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลนั้นได้ไหมหนาเพื่อส่งเสริมให้พ่อนั่นแหละครับมีศรัทธาในธรรมะกันนั่นแหละ
ได้เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ สาธุ
ส่งพลังแห่งบุญกุศลให้เกิดศรัทธาในดวงจิตของ พ่อเอี่ยม กี่วันทั้งหมด
สี่สิบวันท่านเอ๋ยเห็นผลผลเลยแช่นั้นหนาสี่สิบวันนั่นแหละครับ
สาธุ
ไหวไม่ไหว
ไหวเจ้าค่ะ
ไหวเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มเลยเจ้าค่ะ
เริ่มเลยเหรอ
เจ้าค่ะ
เริ่มเลยนะ
ก็ เจ้าค่ะ
อ้าวยินดีลูกขอชดใช้เลยนายเอี่ยมต้องการอะไรบ้าง
ถ้าเช่นนั้นท่านเอ๋ยไม่ยากเลยนั่นแหละนะชุดขาวหนึ่งชุดค่ะหนังสือสวดมนต์หนาหนึ่งเล่มก็ได้เลยธูปเทียนด้วยหนาท่านเอ๋ยเพื่อจะได้ประดับตัวนั่นแหละหนาเอาจุดไปถวายพระพุทธเจ้าคราสังฆทานหนึ่งชุดหนาแหละท่านแลปล่อยสัตว์ให้หน่อยท่านเอ๋ยสักยี่สิบตัวเลยก็ได้แล
ไหวไม่ไหว
ไหวเจ้าค่ะ
ไหวเลยอ้าวพ่อเอี่ยมเตรียม รับบุญรับกุศลตอนนี้ได้ไปเกิดเป็นหนุ่มอายุสิบเจ็ดแล้วจะได้มีจิตใจเข้าสู่ทางธรรมอ่าเรียบร้อยเคยบวชมาแล้วหลายทีใช่ไหม
เอ่อเจ้าค่ะโยม
อ่าอ่าอ่าไปไว้ตรงนู้นไปไว้ตรงนู้น
อันนี้คืออันทำบุญให้ให้ให้พ่อ
นี่คืออะไร วิญญาณพ่อเอี่ยม
จ้ะ
เดือนขาวอ่าพ่อเอี่ยมเดือนขาวมาทำบุญแล้วขอให้พลังนี้ส่งไปถึงดวงวิญญาณและผู้ที่ได้ไปเกิดแล้วให้มีธรรมะในจิตใจอุดมสมบูรณ์ในปัจจัยสี่สติปัญญาแหลมคมได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมอ่าไปได้เรียบร้อย
สาธุ แล้วอยากทราบว่าโยมแม่เจ้าค่ะ
อยากทราบว่าอะไรนะ
โยมแม่
ที่ที่
เอาทีละคน
ไม่ใช่
แก่แล้วครับ
อ๋อแก้ไปกี่วันแล้ว
ครบเมื่อวานเจ้าค่ะ
แม่ชื่ออะไร
นางวานเดือนขาว
นางหวาน
นางวานเจ้าค่ะ
นางวาน
วานวาน
นางวาน
เจ้าค่ะ
ท่านเทวดาลูกได้แก้ให้แม่วานไปแล้วไม่ทราบว่าแม่วานได้บุญได้กุศลอยู่ดีมีสุขอย่างไรบ้าง
ชื่อนางวานใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ก็ไปกันแล้วแหละนะตอนนี้เดินขึ้นสวรรค์แล้วครับเตรียมตัวหนาไปเกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละ
สาธุ
อ่านางวานได้บุญจากเธอถือว่าเธอได้ทดแทนบุญคุณพ่อแม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วอนุโมทนาด้วยไปได้ตั้งใจให้นายเอี่ยมด้วย รายต่อไป
เชิญค่ะ